น้ำตาลส้มนะครับ มื้อนี้ก็มาลงท่งลงท่าคือเก่าครับ มาไถนานะครับ มื้อนี้มาไถนากับคูโบต้า L50 นะครับ ครับ มาเบิ่ง ผมจะพามาเบิ่งนะครับว่า นี่ครับ นี่ครับ หว่านข้าวนะครับ เห็นเม็ดข้าวบ่ครับ นี่ครับ แล้วก็ไถกลบ ไถกลบนะครับ แล้วก็ไถกลบโดยที่บ่ปั่นนะครับ จากบ่ปั่นก็คือปล่อยให้ขี้ไถไถกลบนะครับ ตรงนี้ ว่ามันสิเป็นจั่งใด ผมสิมาติดตามอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็นนาลุงนมนะครับ มื้อนี้คลุกฝุ่นหมดมื้อเลยครับ เป็นพายุไต้ฝุ่นหมดมื้อครับ มื้อนี้ไถนาแห้งครับ เบิ่งผู้รับเหมากำลังสิมาครับ ว่าสิตกบ่นะครับ เทวดาสิปล่อยน้ำลงมาให้ชาวนาบ่ครับ ชาวนาเดือดร้อนแล้วครับ นาแห้ง เฮ็ดไว้นะครับ เพื่อได้กินนะครับ ตรงนี้ จะบ่ปั่น ตรงนี้ พุ้นละครับ กำลังมา เทวดาสิเหี่ยวลงมาบ่นะครับ ฝากกดติดตามทาง YouTube นะครับ กับทีมงานบักนาวหวานน้ำตาลส้มนะครับ มื้อนี้ก็มาไถนาให้พ่อลุงนมนะครับ มาบ้านคันบ่ได้ขึ้นรถไถคันก็นอนบ่หลับนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ทาง YouTube บักนาวหวานน้ำตาลส้มนะครับ กะไถลงมาแล้วครับ จากข้างบนนะครับ ประมาณ 6-7 ไร่แหละครับ ตรงนี้ 6 ไร่ 7 ไร่ที่ไถนะครับ กะมาบ่ายโมงค่อยมาครับ ตรงนี้ ฝากกดติดตามเลยนะครับผม จากทีมงานบักนาวหวานน้ำตาลส้มครับ กับคูโบต้า L50 ก็ไปเลยนะครับ ก็พายุไต้ฝุ่นครับ เบิ่งครับ จากนาแห้งจะสะเทือนจักหน่อยนะครับ ครับ หมู่บ้านนี่ไถหว่านหญ้านะครับ แต่มื้อนี้มาไถหว่านข้าวแบบบ่ปั่นนะครับ ผู้รับเหมากำลังมาครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกแรงใจทุกไลค์ทุกนะครับ มาบ้านคันบ่ได้ขึ้นรถไถมันก็นอนบ่หลับ คือว่าล่ะครับ ก็ต้องมาไถนาครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ